นโยบายกฎหมายเพื่อควบคุมยาสูบ องค์การอนามัยโลกระบุชัดเจนว่าการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุสำคัญของการป่วยและเสียชีวิต
ที่ส่งผลโดยตรงกับคนในครอบครัว ซึ่งในตัวบุหรี่ยังพบสารเคมีกว่า 4,000 ชนิด โดย 70 ชนิดเป็นสารก่อมะเร็งที่ส่ง
So crazy right now.
มีก็นำไปติดไว้ที่บ้านด้วยค่ะ เอาละค่ะลำดับถัดไปจะเป็นการบันทึกภาพนะคะบันทึกภาพด้วยกันค่ะ ยกสูงเลยนะคะยกสูงเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ พร้อมครับ
และลดจำนวนการสูบบุหรี่รวมถึงลดปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย โดยปัจจัยเสี่ยงสุขภาพที่สำคัญในกลุ่มเด็กและเยาวชนไทยยังคงเป็นเรื่องบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมถึงยาเสพติด ซึ่งมีผลกระทบโดย
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้พยายามที่จะช่วยเหลือให้ลูกหลานได้ตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่ ทั้งบุหรี่ไฟฟ้าและก็บุหรี่ปกติ